สื่อเกาหลีอวยลิซ่าหนักมากหลังตีข่าวว่าลิซ่าBLACKPINK ศิลปินเดี่ยวผู้สร้างสถิติสุดปังสนั่นโลก สื่อดังเนเวอร์รายงานข่าวว่า แม้ว่าจะผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนแล้ว แต่หลังจากที่มีการประกาศออกมาว่า เพลง Money ของลิซ่าBLACKPINK เข้าสู่ ยู เค Official Chart Single Top หนึ่งร้อย ในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด และนี่เป็นเพลงที่สองต่อจากไตเติ้ลลาลิสา ซึ่งอยู่ในลำดับที่ หกสิบแปด ในสัปดาห์แรกของการปล่อยอัลบั้มถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่อัลบั้มของศิลปินเดี่ยวหญิง เคป๊อปติดอันดับในชาร์ตนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่เพลงไตเติ้ลของอัลบั้ม Money ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีเลยจากแฟนเพลงทั่วโลก ทำให้ลิซ่าBLACKPINK เป็นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรก ที่ติดอันดับแรก Digital Song Sales Chart ของ Billboard และนิตยสารเศรษฐกิจฟอร์บกล่าวว่าลิซ่าBLACKPINK ทำลายอุปสรรคในการตลาดฮิปฮอปที่ศิลปินอเมริกันเป็นกระแสหลัก และประสบความสำเร็จในระดับประวัติศาสตร์พิสูจน์ว่ามีตลาดแรปในต่างประเทศสหรัฐอเมริกา และหวังว่าความสำเร็จนี้จะปูทางให้กับศิลปินเคป๊อปมากขึ้น เพลงเพิ่งกระโดดขึ้นมาอันดับที่ เก้า ด้วยความนิยมอย่างต่อเนื่องในชาร์ต Spotify ทั่วโลก ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมเพลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก วิดีโอการแสดงพิเศษของเพลง Money ได้อันดับที่หนึ่งในวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดบน YouTube ในสัปดาห์แรกของการเปิดตัว และอันดับที่สองในสัปดาห์ที่สองเช่นกัน และใช้เวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวก็มีผู้เข้าชมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลยทีเดียว วิดีโอท่าเต้นเพลง Money ที่โพสต์บน YouTube ก็ได้อันดับที่หนึ่งในวิดีโอที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก โดยมียอดดูถึง สิบ ล้านครั้งในเวลาเพียงแค่วันเดียว ลิซ่าประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว เคป๊อป ด้วยเพลงไตเติ้ลลาลิสา และติดอันดับ iTunes Top Song Chart ใน เจ็ดสิบแปด ประเทศ และติดอันดับ Top หนึ่งร้อย เพลงใน YouTube ทั่วโลกเป็นเวลา สอง สัปดาห์ติดต่อกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นก็ได้อันดับที่สองใน ยู เอส Billboard Global สองร้อย และติดอันดับ แปดสิบสี่ ใน Billboard Hot หนึ่งร้อย และติดอันดับ สิบห้า ใน Spotify Global Chart ยืนยันกันมีอยู่ในตลาดป๊อปเป็นกระแสหลัก ส่วนยอดขายอัลบั้มนั้นสูงเป็นประวัติการณ์ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ ชุด บันทึกโดย Hanteo Chart ประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยในฐานะศิลปินหญิงเคป๊อป จนถึงตอนนี้ยอดขายรวมจากต่างประเทศมีมากกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่น ชุด ส่วนมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลงลาลิสาก็มีการตอบรับที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เช่นบน YouTube Queen ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่ปล่อยออกมาก็ได้รับตำแหน่ง Best Solo Artist Award ด้วยยอดวิว เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้ง และยอดวิวถึง หนึ่งร้อย ครั้งในเวลาเพียงแค่ สอง วัน ซึ่งเป็นสถิติที่สั้นที่สุดสำหรับศิลปินเดี่ยว เคป๊อป และทำลาย สองร้อย ล้านวิวในเวลาเพียงแค่ สิบสาม วัน ทำลายสถิติใหม่สำหรับศิลปินหญิง เคป๊อป ที่สั้นที่สุดอีกด้วย อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าทำให้เกิดความรู้สึกร้อนแรงวันแล้ววันเล่า ยังคงทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับอิทธิพลอันทรงพลังของ BLACKPINK หลังจากทำกิจกรรม จำนวนผู้ติดตามช่อง YouTube ของ BLACKPINK ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทะลุ หกสิบแปด ล้านคนแล้วเรียบร้อย ทำให้บัลลังก์ของพวกเธอแข็งแกร่งมากขึ้นในฐานะศิลปินระดับโลก และจำนวนการดูวิดีโอของสะสมเกินกว่า ยี่สิบ พันล้านครั้งเลยทีเดียว ลิซ่าเก่งมากจริงๆ ปล่อยโซโล่เดี่ยวออกมาก็สามารถทำลายสถิติวงการเคป๊อป พร้อมทั้งสถิติโลกในเวลาเดียวกันเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ